โอเคครับคุณผู้ชม ก็วันนี้มาอยู่ในเกม Forsaken นะครับ แต่ว่า มีคอนเทนต์มาทำอีกแล้วนะ คือช่วงนี้แม่งโปรระบาดแม่งแบบ ทำเหี้ยอะไรกูเจอแต่โปรเล่นเหี้ยอะไรกูเจอแต่โปรแบบ สักพักกูคงต้องไปเล่น Restaurant Tycoon แล้วอะแบบ ไอ้อะไรวะแม่งมีโปรทุกที่อะคุณอาจจะงงว่าใครโปร ตอนนี้ใครโปรใช่ไหม อีนี่ครับ ไหนอะพับดูหน้าแม่งวิ อยู่นี่ปะ ไหนอะ ไม่รู้อะโอเค ยังอยู่ในเซิร์ฟปะวะยังอยู่นี่อีนี่เชอรี่บอสบลอสซัมเหี้ย ซึ่ง ผมก็ยังไม่อยากกล้าพูดหรอกว่ามันโปรหรือเปล่าโอเคแม่งเล่นเป็นผีบดีด้วยตอนนี้ มาดูกัน สิ่งที่ถามว่ามันโปรอะไรไป อันนี้คือผมอาจจะยังไม่ confirm 100% เว้ยแต่ว่าเนี่ยนะคุณดูนะ คุณดูแล้วก็ลองมาตัดสินใจกันดูว่ามันคือยังไงกันแน่นะครับ สำหรับคนนี้ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร นี่มันฆ่าเกสแล้ว เกสตาย บางทีเขาซ่อมไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไร แม่งไม่สนด้วยเป็นเพื่อนกันเหรอวะ ยังไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้ามันยังไม่มีอะไรผิดปกติเนี่ยผม จะข้ามแล้วกันนะ น่าจะไม่มีอะไรผิดปกติตอนนี้ โอเคเริ่มผิดปกติแล้วเริ่มผิดปกติแล้วคุณเห็นอะไรผิดปกติปะ แม่งวิ่งโคตรนานไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นไหม วิ่งตั้งแต่ตรงนู้นอะตรงนั้นทางนู้นอะจงขึ้นมาตรงเนี้ยจงลงมาตามอีเลียนแม่งยังวิ่งต่อวิ่งไม่หยุดเลย มันวิ่งไม่หยุดเลยเว้ยคนเนี้ยไอ้เนี่ยอีเนี่ย วิ่งละวิ่งละวิ่งต่อวิ่งต่อปลาไปเหี้ยปลาใส่ใครวะ มีใครอยู่นั่นหรอ วิ่ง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 ดูนะดูคุณดูมานะคุณดูมานะมีคนอยู่แถวนี้คือคุณอาจจะบอกว่าผีเนี่ยมันจะไม่น่ารถใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนอยู่ใกล้แต่เมื่อกี้มันมีคนอยู่ใกล้มันไล่คนละแต่แม่งจะไม่น่าแม่งไม่ลดไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตายอะสัส แล้วคือ มันเหมือนจะมีเพื่อนคนนึงด้วยมั้งไม่รู้สิว่ามันไม่ฆ่าแชนผมก็แน่ใจหรอกว่ามันมาด้วยกันหรือเปล่า โอเคเรารอดูกันนะครับ อันนี้หลักฐานนะว่ามีแชนอยู่ใกล้ๆ stamina ต้องลดแน่นอน stamina แม่งต้องลดแน่นอนมันมีแชนอยู่ใกล้ๆมัน stamina ต้องลดแน่นอนมึงดูไอ้เหี้ย วิ่งไปโคตรไกลไอ้สัตว์ stamina แม่งไม่ลดไอ้เหี้ย เดี๋ยว ฆาตกรแม่งว่าเหี้ยแล้วมึงรอดูของเซอร์ไอ้เหี้ย รอดูของเซอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไอ้เหี้ยเล่นไปกับแม่งรอบผมเล่นเจสันไปรอบนึงเว้ยผมพยายามตามเนี่ยแม่งตามยังไงก็ตามไม่ทันเลยเว้ยมันวิ่งแบบไม่หยุดเลยมันวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยอีเนี่ยนะอีนี่แม่งวิ่งอย่างเดียวเลยสัตว์ ปกติอยู่เหี้ย เฮ้ยหา stun ปกติอันนี้ยังปกติอยู่ แต่ความเร็วในการวิ่งนี่คือแบบแม่งไม่หยุดเลยเว้ย วิ่งไม่หยุดเลยเว้ยเหี้ย อันนี้เป็นเพื่อนกันเหรอวะเหี้ย ไม่โดนไอ้เหี้ย แชทนี่แม่งเพื่อนกันมั้งไม่รู้ดิ เอาแล้วเป็นไงว่าไงวันนี้ คนนี้สู้ได้ไหม ไม่น่าได้หรอก พยายามตอบโต้กลับไม่ได้หรอกเพื่อนเลย ผมว่าไอ้ตรงที่มันตามอีเลียนอ่ะน่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่าแบบ ว่าแม่งโปรอ่ะไอ้เหี้ยมึงวิ่งจากไอ้ตรงจุดเนี้ย ไปจุดนู้นไอ้เหี้ยโดยไม่เหนื่อยเลยแล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีเซอร์อยู่ใกล้นะเซอร์มันก็วิ่งตามเซอร์อยู่นั่นแหละไอ้อีเลียนอ่ะนั่นแหละแต่แม่งไม่เหนื่อยไอ้เหี้ย ยังไงก็ใช่ยังไงกูว่าก็แม่งก็ใช่ไอ้เหี้ยอีเนี่ย พ่อมึงเล่นไป11วัน แล้วดูมันชนะคือมึงชนะได้เพราะโปรใช่ไหม11วันนึงเนี่ย11วันมึงคือมึงเล่นแต่โปรใช่ไหมฮะ กูใช่แล้วแหละยังไงก็ใช่ไป อ้าวตายเหี้ย โอเคมีแชนอยู่ใกล้ๆมีแชนอยู่ใกล้ๆอยู่ มีแชนอยู่ใกล้ๆอยู่มีแชนอยู่ใกล้ๆอยู่ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งต่อ วิ่งเรื่อยๆ ยังไงก็โปรเว้ยกูเชื่อเลยสัตว์เดี๋ยวผมจะลองดูของ คลิปเซอร์อีกทีนึงนะ ปลาไม่หล่นโอเค วิ่ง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 หมุนตัวทีนึงด้วยไอ้สัตว์ทำเป็นหล่อไอ้เหี้ยวิ่ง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 วิวทำไมกูยอมมอบเลยไอ้สัตว์ ยอมเลยเหี้ยนั่นคือแม่งเป็นเพื่อนกันด้วยไอ้เหี้ย คือผมไม่รู้หรอกว่าผิดกฎไหมแต่ว่า ก็ยังไงแม่งก็ดูไม่สมควรหรอกถ้ามึงจะแบบเว้นสักคนหนึ่ง ก็ได้แหละก็ได้แหละเล่นแบบเว้นสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ไม่แน่ใจหรอกว่ายังไงฮะ แม่งล่ะคือทำเป็นแอคไอ้เหี้ย คือ ผมไม่รู้หรอกว่าทางเซิร์ฟเนี่ยมีใครสังเกตไหม แต่ผมเป็นคนนึงอ่ะสังเกตเลย แม่งวิ่งแบบไม่หยุดเลยเว้ยวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยวิ่งแบบวิ่งอย่างเดียวเลยไม่หยุด นี่วิ่งเนี่ยแบบไม่หยุดเลย ดูดิ แม่งติดเล่นด้วยไอ้เหี้ย มึงจบไหม แม่งเอ้ยทำไมกูต้องเจอเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วย ไอ้สัตว์โปเลโก้ กูเชื่อเลยว่ามันยังไงมันก็ต้องโดนแบนเหี้ยกูอัดคลิปขนาดนี้ ปลาเต็มๆไอ้สัตว์ คือเหมือนมันให้เพื่อนมันบอกปะ เนี่ยเพราะว่ามันจะไม่คือมันเห็นโดยที่ยังไม่ได้เปิดตาด้วยซ้ำมันไม่ยังไม่เห็นแม่งเปิด skill เปิดตาสักตานะ เฮ้ย ใช่ไหม เอ้าเล่นกันอีกไอ้เหี้ย คือถ้ามึงอยากตายก็ตายนะแชทมันกดรีตัวละครแค่นั้นแหละจบ ก็ เดี๋ยวลอง รอไปดูตอนมันเล่นเซอร์ เดี๋ยวรอดูตอนมันเล่นเซอร์อ่ะ เดี๋ยวผมจะ spectate อีกทีหนึ่ง ตอนมันเล่นเซอร์แล้วก็อาจจะมี footage ตอนผมไล่มันด้วยจะได้รู้ว่ามันโปรจริงไหมแล้วทุกคนก็ช่วยตัดสินใจแล้วว่าแม่งโปรจริงหรือเปล่า แม่ง ไอสัตว์เล่นมา11วันมี 1x จูตี4ไอ้เหี้ยกูพูดเลยโดนแบนทีมึงร้องไห้อ่ะไอ้เหี้ย I'm so sorry โอ้ย มึงวิ่งโดยไม่เหนื่อยเลยอีดอกไอ้สัตว์ แล้วก็มันอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคือบั๊กหรืออะไรนะแต่มันไม่มี เงินกับอันเนี้ยค่าที่จะกลายเป็นฆาตกรนะไม่มีไอ้รู้อันนี้ไม่รู้นะว่าคืออะไรกันแน่มันบั๊กหรือยังไง โอเค เดี๋ยวลอง รอไปดูอีก gameplay ของอีนี่ ตอนมันเป็นเซอร์ แล้วก็ ผมหวังว่าอาจจะเจอคนที่มันไล่แบบไล่จริงๆจังๆไล่อีนี่จริงๆจังๆนะจะได้รู้ว่ามันโปรจริงไหม คุณรอดูนะเฮียเพราะว่าตามพื้นฐานแล้วเกมนะ stamina ของเซอร์มันสู้กับฆาตกรไม่ได้ความเร็วไม่ stamina เท่ากันแต่ว่าความเร็วอ่ะมันสู้ไม่ได้แต่ว่าอีนี่แม่งวิ่งแบบไม่หยุดเลย โอเค หวังว่าตานี้ฆาตกรแม่งจะจริงจังสักทีนะเฮียเออนี่เปิดมาเรียกลูกน้องเลยเว้ย จริงจังเลยเพื่อนเออนี่ไล่อีนี่ไล่อีนี่ ไป เอาละได้เวลาละได้เวลาดูจริงๆจังๆไปไหนวะเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี้ย ดีหน่อยดิวะเฮียไล่มันอะ เออเนี่ยไล่มัน มาดูซิว่าเป็นไงตอนนี้ โอ้ไม่สนเฉยโอ้ยอะไรวะ แม่งปลาล่อด้วยไอ้สัตว์ ไป เอาละโดนไล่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 ละ โดนไล่ละโดนไล่ละ ดูสิดูสิเป็นไง โอ้โหโอ้โหมึงวิ่งนานมากอะเมื่อกี้มึงรู้ตัวไหมมึงวิ่งโคตรนานไอ้เหี้ย มาเฟียเอาอีกเอาอีกสักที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 เพื่อนสักทีสักทีไล่นี่ไล่นี่เออนั่นแหละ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 คุณดูคุณดู คุณดูมัน แม่งวิ่งแบบ ยาวสัสๆไอ้เหี้ย น้อยไม่หยุดอ่ะคุณดูคุณดูช็อตนี้คุณดูช็อตนี้ดูมึงดูมึงดู วิ่งอยู่ยังคงวิ่งต่อไปโดนตีเหี้ยจะตายหาเข้าไฟแล้วสัตว์ ยังรอดอยู่ มึงดูเหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งจากนู่นมาถึงนี่โดยไม่เหนื่อยไม่หยุดสักทีไอ้สัตว์ วนด้วยแล้วเมื่อกี้โอ้ เอาล่ะ คือ ก็ ผมจะลองตบมันดู ไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่าผมจะลองตบดูแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นเป็นฆาตกรมันอาจจะเห็นภาพชัดกว่านี้โอเค โอเค โบรโบร อะไร อะไรมีอะไรเพื่อน มึงโบโบทำไม มึงสังเกตป่ะมึงสังเกตป่ะ เพื่อนสังเกตป่ะมึงโบโบเงี้ยสังเกตป่ะมึงสังเกตป่ะวิ่งไม่หยุดเลยเฮียสังเกตป่ะเพื่อนไอ้ ใครไม่รู้อ่ะไอ้เฮียลูฟี่ บีโอโบ ไม่ผิด ไม่รู้นะว่าสังเกตหรือเปล่าแต่ผมสังเกตมันวิ่งไม่หยุดเลยเฮียวิ่งไปโคตรไกลอ่ะมันไม่หยุดเลยคือ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอย่างน้อยต้องมี skill ช่วยในการไปถึงนั้นแต่มันวิ่งแบบไม่หยุดเลยเว้ยโอเคค่อยกลับมาเอาละ ใกล้ถึงเวลาแห่งความจริง มา ผมเล่นคูคิดรอบนี้ รอบก่อนเจสันไม่ work เฮีย มา คูคิดมันไวเฮียตามทันไหมเรื่อง ตายซะ เอาบักนี่อยากตายแล้ววะเฮีย แม่งจะตายแล้วน่ะเฮีย ตาย โอเค โอเค ยังไม่เจอคนนั้น ถ้าพูดตรงๆเนี่ยผมว่าผมถนัดครูคิดมากกว่านะ คนนี้อะไรเนี่ย AFK เหรอ ใช่มันจะ AFK เอาไม่แล้ว นั่นแหละลงตีมันเพื่อน ผมว่าต้องเหลือบิลแมนไว้สักหน่อยวะแล้วต้องไปไล่ไอ้คนที่มันเล่นไอ้อเล็กอะ เรียกแม่งอเล็กเลย น่าจะไม่รอแล้วคนนี้ ผมจะเหลือบิลแมนไว้คนหนึ่งเพราะว่าจะได้เหลือเวลาเยอะ เราจะไปอีนั่น ไปแล้ววะ บอกคนจะไปแล้ว ผมว่ามันต้องมาทางนี้แหละแถวเนี้ย ไม่ใช่มึงบิลแมนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไปไหนแล้ววะ ต้องให้ลูกน้องมาหา แถวนี้ปะ นั่นไงเนี่ยเมื่อกี้ เห็นเมื่อกี้อะไรไหมเมื่อกี้แวบๆเยอะ ใช่ปะใช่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 นี่แหละนี่แหละ นี่ไงเหี้ย ไม่อันนี้ตัวปลอมหนังตัวจริงอยู่นู่น อันนี้นู่นไอ้สัตว์ ไอ้ skill พุ่งรถตัวนี้ กูดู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 แม่งยังวิ่งอยู่นั่นน่ะแม่งยังวิ่งอยู่นั่นน่ะ ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งเรื่อยๆยังวิ่งเรื่อยๆยังวิ่งไม่หยุดยังวิ่งไม่หยุดยังวิ่งไม่หยุดกีฬาทีมชาติไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนักกีฬาอบตไอ้สัตว์พ่อมึงกูดูไอ้เหี้ยจากสุสานตรงนู้นมาถึงนี่มันไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ย โอ้โห ให้กูว่าไงอ่ะ ตัวปลอมไอ้สัตว์ ตัวจริงอยู่ไหนวะ นู่นอ่ะ ผมจะฆ่ามันยังไงวะคุณ มันแบบมันวิ่งโดยไม่เหนื่อยในขณะที่ตัวผมเหนื่อยเหี้ย ผมต้องต้อนให้มันลงน้ำเหี้ย ต้องต้อนให้แม่งลงน้ำไอ้สัตว์ หมดปะ นี่สัตว์กลับมานี่เหี้ย วิ่งโดยไม่เหนื่อยเลยสัตว์วิ่งโดยไม่เหนื่อยเลยสัตว์ฮะ ไป ดักหน้าปักสวย ผมจะไล่มันยังไงดูดิคุณดูมันดิ วิ่งโดยไม่เหนื่อยเลยเว้ย มันไม่เหนื่อยเลยโอเคไอ้พวกนั้นมันดักหน้าไอ้พวกนั้นมันดักหน้า โอเคพวกนั้นดักหน้าดักหน้าไว้ดักหน้าไว้ ผมต้องรอให้พวกนั้นดักหน้า ดักได้ปะดักไม่ได้ไอ้เหี้ย โหนไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย ไปทำงานเป็นทีมเหี้ยกูมีตั้ง3คนเนี่ยทำงานเป็นทีมเลยเว้ย มันวิ่งโดยไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ยเนี่ย โอเคแถวนี้แถวนี้ นี่มันจุดดีดูคุณดูแม่งไม่เหนื่อยเลยสัตว์ ไม่ได้ไอ้เหี้ย มันไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ย กูดูดิสัตว์ พ่อมึงไอ้เหี้ย เอาละผมรู้ละผมจะเรียก ตรงนี้ เรียกโซเจอร์ แล้วกูจะไม่ยอมแฮกชนะง่ายๆหรอก เอาละเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันทุกคน ผมหวังว่าผมตบอีกที่ได้ โอ้นั่งโดดไอ้เหี้ยโดดไอ้สัตว์โดด โดดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้จะตายแล้วจะตายแล้วไอ้สัตว์ จะตายแล้วไอ้เหี้ย มันจะตายมันจะตาย ดักหน้าหรอดักหน้าหรอ ไม่ใช่ตัวปลอมสัตว์ จริงอยู่นู่นเหี้ยเฮ้ย เชี่ยเฮ้ย ไปนู่นแล้วสัตว์ ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยโปมันไปนู่นแล้วไป เดี๋ยวตามไปพี่เหี้ยเฮ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้โหไปโคตรไวไอ้เหี้ยไวมากไอ้สัตว์หายไปแล้วเชี่ย นี่ ไปสมุนเร็วเร็วเร็วเชี่ยเฮ้ย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไอ้ที่อยู่ตรงไหนไม่สร้างเกียร์ตรงนี้น่ะ ตัวปลอมไอ้สัตว์ ตัวจริงไปไหนแล้ว ตัวจริงไปไหนแล้วไอ้เหี้ย โอ้อยู่นู่นไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์วิ่งตัวไม่เหนื่อยเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ ไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้ โอ้ ไม่ได้จริงเนี่ยมันเร็วมากมัน ผมไม่รู้มันโปรความเร็วได้ไหมแต่ที่แน่คือมันวิ่งโดยไม่เหนื่อยเลย เมื่อกี้เห็นปะมันวิ่งจากสุสานจนไปถึงบ้านฝั่งบนอ่ะโดยไม่เหนื่อยเลยเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ย พวกมึง เฮ้ยเพื่อน พวกมึงสังเกตบ้างไหมเนี่ยฮะ มีใครสังเกตบ้างไหมในเซิร์ฟนี้ว่าอีนี่โปรเนี่ย โอเคช่างมัน ผมว่าคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ ก็ ฝากไปรายงานด้วยแล้วกันไหนละเนี่ยผมมั่นใจแล้วตอนแรกๆเนี่ยถ้าผมเจอมันเนี่ยผมยังรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่หลังจากที่กูเล่นนี้หลังจากที่กูเห็นแม่งวิ่งจากสุสานไปบ้านแบบไม่เหนื่อยเลยนะโอเคกูมั่นใจเลยอีนี่คนนี้ report มันโอเคพิมพ์ชื่อไปแล้วก็ report มัน เนี่ยอีเชอรี่บูมนี่คือชื่อในเกมมันเนี่ย คือแม่งเล่นมา11วันอะ กูพูดเลยมึงโดนแบนทีมึงร้องไห้อะไอ้เหี้ยโอเค ก็ ผมอาจจะตบมันไม่ได้ก็จริงก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ มันอันนี้มันเกินความสามารถผมจริงว่ะมันเร็วมากจริงๆถ้าเป็นด่านแคบเนี่ยอาจจะได้ก็ได้ที่มันเป็นด่านเปิดโอเค ก็ โอเคฝากด้วยแล้วกันทุกคน แม่งเลย โอ้ดี